Start recording ก่อนนะปาเรามี2 filler ก่อนไง แม่ยืนหนึ่งกล่องวันนี้ลิ้นน้อยไปไหนครับ filler หนึ่งก่อน filler หนึ่ง filler หนึ่งนี่นะ spot ตามนี้นะ ตั้งแต่ไรกิ๊กได้ลงไป 16 17 18 ได้ BC แล้วก็ 19 20 ได้ Blaster Box นะ filler หนึ่งมันจะมีพี่ตีมีเบสเบสแซดนัท JTW ชัยรัตน์ชัชชนเจมส์ตังชานิธิพี่ทรงเกียรติธนกิจรักพี่ตีชานิธิชัยรัตน์วรพงษ์แช็คต่างพี่ตีแม็กวีทรงเกียรติอัครานุภาพแล้วก็นัทนะครับ อันนี้คือ filler หนึ่ง filler หนึ่งตรงไหนนะบนสุดเมื่อกี้ใครนะ พี่ตีน่าจะต้องอันนี้สินะ อันนี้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 นี่ครับ พี่ตีอยู่บนสุด20 spot ล่างสุดต้องเปลี่ยนเป็นนัดแล้ว โอเคนี่ยี่นี่นะ filler นี้นะจ๊ะ20 spot เพื่อดูว่าใครได้อะไร dice roll ครับ roll dice roll 4บวก2เป็น6ที6ทีครับ1 2 3 4ที่4ฮะ5อันนี้5น่าจะต้อง4บวก2เป็น
หกครั้งสุดท้าย
6 แล้วก็6ครับ ชายที่อยู่บนสุดครับ มาดูกันว่าใครได้อะไรมา นี่จะชานิธิได้แรนกิกส์อัครานุภาพได้พอสโคสวรพงศ์กนาโช พี่ทรงเกียรติฮอยลุนพี่ตีไฮนเซ่ทรงเกียรติเดลิสชัยรัตน์มัสราวี โดกูดูแม็กวี ยับซ้ำแอปแซม
แอบแซม
กดผิดธนกิจรักฟิลเนวิลพี่ตี
นี
ขวัญใจ่เลย ดาโล ชัยรัตน์เฮนริกลาซัน เบสเซตเป็นเซิร์กซี่ นัดได้แฮร์รี่มักควายตังลูกชอ นัดเจดบิวเฮเว่นบีซี1,000แช็คบีซี1,000ตังบีซี3,000ชานิธิพี่ตีได้กล่องหนึ่งกล่อง แล้วก็ชัดชนเจมได้กล่องหนึ่งกล่อง จ้า นั่นคืออะไร filler หนึ่ง
ครับ
ครับ ใช่ป่ะ ใช่ filler หนึ่ง
ใช่ครับ
ส่วน filler สองจ้ะมี filler สองมี17 spot รางวัลที่อยู่ใน filler มีดังนี้นะ ไล่ตั้งแต่ปีชไมเคิลลงไปจนถึง BC ต่างๆ แล้วก็อันนี้มี1,000 2,000 3,000โอ้โห BC เยอะขึ้นเหมือนเดิมคนที่อยู่ใน filler จากธนพงศ์อาคม ชารัตน์พี่ต้องกริดพีทพี่ตีวารุชัย สันติอัครานุภาพพี่ตีพี่เอิร์ธชัยรัตน์เบนซ์สรวิทย์คุณานนท์แล้วก็ธนพัฒน์2 spot ซึ่งท่านเหล่านี้จะอยู่ตรงนี้บนสุดจะต้องเป็นธนพงศ์นี่ครับ นี่ธนพงศ์อยู่บนสุด ล่างสุดจะต้องเป็นธนพัฒน์ Dice roll 5 บวก 1เป็น 6 ทีเหมือนกันเลย
หกทีเหมือนเดิม
6 ทีครับ 6 ที 1 2 3 4 5อันนี้5นะ5พี่ตีอยู่บนสุดแต่ว่าต้องกดอีกทีหนึ่ง6พี่อาคมอยู่บนสุด แล้วก็ไล่ลงมาจากมาดูซิว่าใครได้อะไร เสร็จเรียบร้อย พี่อาคมบิลเลจไมเคิลชัยรัตน์รอยคีนพี่ตีโอบิธนพัฒน์เทดดี้เชอริงแฮมพีทเอฟราคุณอานนท์แอนนิโคพี่ต้องแอนโทนีพอลอินส์ชารัตโอนาน่าลิเลลอฟ พี่ตีวิลลี่ เบนซ์สรวิทย์อามาสธนพัฒน์
ฟอริเยอร์
โคลิเย สันติอุคาเต้ธนพงศ์ BC 1,000พี่เอิร์ธ BC 2,000กริด BC 3,000วารุชัยกับอาคานุภาพได้บลาสเตอร์ บ็อกซ์ส่วนคนที่ถึง spot จัด นี่ดึงเวลาไปกดแล้วนี่ เบสเซตอามัดครับนิกมีคันเชลสกี้กับแอนโทนีวาเลนเซียมิกมีบรูโน่ฟ r นันเดสพี่บาสมีไบรอันร็อบสันกับเดนิสเออร์วินเมกะมีคาซามิโร่แม็กมีเบอร์บาตอแม็กวีนะ พี่บาสไว้ยอกเดราวีมีเอ็ดวินวาเลซานิติพันธ์มีคันโตนากับแกรี่เนวิลพี่บาสจอร์จเบสพี่อาคมไมนูอุกฤษโยโรลุซันโรมาติเนสแม็กวีลุยซาฮาพี่ตีเมสันเมาส์พี่ตีมีแคริกกับวิดิชนัฐการมีนิกกี้บัตกับนอร์แมนไวท์ไซด์ แม็กวีมีรีโอเฟอร์ดินานด์พี่ตีมี RVP พี่เอิร์ธเซอร์อเล็ก ชัยกรซิบรูซเวสบราวน์พี่ตีเวนรูนี่แล้วก็สลาตานเป็นของบู ครบจบ ขอวางตรงนี้แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
จะเอาอะไรก็ไม่บอก พี่จะเอาคัตเตอร์ มีของน้อง
แมนยู ยอดทีมแห่งเกาะอังกฤษ บนสุดเป็นลันล่างสุดเป็นลันใบที่สองมันจะเป็นไอ้ Red Devil Relic ว่าใช่ เสร็จแล้ว
ใจเย็นพี่ เฮ้ย แพ็กเกจโก้หรู
นี่แหละแพงที่ตรงนี้แหละ
แต่กล่องสวยจริง
ยังไม่เห็นโลโก้ไง
อ่า
โอ้ เดี๋ยวดูซิมีอะไรบ้าง orange ไหม
วันน้องวัน
โก เลขอะโกป่ะ
Gold
เรน
Gold orange 25 purple วะ
ใช่เวอร์เพิล
ถ้าแบ็คเป็นสีเป็นทับ10
Black ป่ะเนี่ย
ใบสุดท้ายแบล็ค
ใบสุดท้าย black ครับ10นี่ใช่ปะ
ใช่
ใช่
purple เราดูรันใบแรกก่อนแล้วกัน
อะไรอยู่เลย
จริงๆรู้ยังแค่นี้
ของผมครับ
วิลลี่49/50
จากฟิลเลอร์
จริงเหรอ
ใช่
ที่ได้วิลลี่เหรอ
บิลลี่กับโอบิ
เดี๋ยวเห็นนะเดี๋ยวเห็นนะ เราต้องดึงตรงนี้ เดี๋ยวการ์ดมันสวยนะคอนเทนต์
ก็คือท็อปโฟมพี่
อ่า
เห็นได้แบบเรื่องอะไรแบบ อย่างน้อยมันยัง ดูแบบ วิ่งวับอ่ะ
ดูดีมีคุณภาพ
แล้วผมก็ได้การไป
วิลลี่ด้วยนะอาสีวิลลี่นี่เก็บไหมพี่ตี
หายไปไหนไม่รู้ ยังอยู่U20อยู่มั้ย แต่คิดว่าขึ้นยาก
ชุดเก่าไหม ขอบดำอืม
ตำนานนะ แกลลี่เนวิลไหมโอ้ย
แกรี่เนวิล
ทับ55 ทับ 50
อุ๊ยสวยนะ สวย
Red Devil
แกรี่เนวิลน่าจะอยู่กับสปอร์ตคันโตน่าปะ
ไวละอ่อนแกลลี่เนวิล
ไม่น่าจะได้ยิน
เนวิลที่นิติพันธ์แกรี่เนวิล
อ๋อนี่กันทับ50ก็จะสวยดีนะ
ไม่มีหนาๆแล้วใช่ไหมพี่แสดงว่าไม่มีผ้าแล้ว
ไม่มีหนาๆนะครับ
ไม่มีผ้าแล้วไม่เป็นไร ไป เจ็บครับ
ไป
เซ็นมาครับ
50
50เซ็นใบแรกนะ
เซ็นไปได้ครับ
เฮ้ย
ตำนาน
เวนะ
W อ่ะ
วิธี
เวนอ่ะ
ไม่ใช่ เวนนี่ ไม่ใช่เวท
ไม่ใช่นะ
เวสบรา
รา
W จริงๆ
39นะ50 โอ้โห
เวสบราว
ทำไมเส้นไม่เหมือนของพานินี่อ่ะ
น้องน้ำตาล
นั่นดิ แต่นี่เขียนว่าเวสนะเห็นว่าอ่านชัดเลยอะเวสบราวน์6เลยนะอยู่
ใช่ใช่
น้อง
กับเวสบราวน์อยู่กับกองหลังอีกคนหนึ่งอะ
สตีฟบูสเวสบราวน์พี่ชัยกรนะครับ
สตีบรูซ ไซส์
ไอ้เลเจนนี่สวย
เออสวยดี
มันจิวไหม
เห็นมันตรง รูปดีอะ
นะมีคนแบบโอ้ชมหล่นหมดพอดีนี่ดึงจังหวะเนี้ย
ไม่งั้นเบรกจบแล้ว
ตอนนี้11 นาทีพี่
การหายใจก็เสร็จ
มันนี่ก็ถึงจะได้11 นาทีเลย
มึงเป็นนักว่ายน้ำ
โอ้ยซิลไง เหมือนมันเพิ่งเปลี่ยนลายเซ็นแบบ
จะโดนสิว
เป็นบา
พี่ตีแบ่งการ์ดผมบ้างครับพี่เอิร์ธบอก
พี่ก็บอก
ผมได้แค่วิลลี่ครับพี่จะแบ่งครึ่งการ์ดไหมพี่
แสดงว่าเดี๋ยวได้อีกครับ
สามสี่ใบสุดท้าย
เฮ้ย อะไรเฮ้ยอะไรวะ
อมยิ้มไว้ในตู้เย็นพี่
นี่ทับ25 นะ
ครับ 25
สีส้ม
7ทับ 25
ลายเซ็นด้วย
นาน
ลายเซ็นด้วย
เหมือนจะตำนานนะ
ขอบแขนขอบเสื้อสีขาว
นาน
ยับเหรอ
จับซ้ำ
เฮนริกป่ะ
ซิลิกลาซัน
เฮนริกลาเซน7/25
ฟิลเลอร์
เฮนริกหรือฟิลเลอร์แน่
ลาซันฟิลเลอร์หนึ่ง ฟิลเลอร์หนึ่ง
คุณเลยเมื่อกี้อ่านว่าใครได้เฮนริกลาเซน เฮนริกลาเซนชัยรัตน์
ยินดีด้วยครับ
ทับ25
สวยอ่ะ
ถ้าเป็นทีมที่เราเชียร์มันก็แอบดูแบบ
ครับ
น่าเก็บนะพี่หนิบอกว่าถ้าไม่พูดถึงเรื่องมูลค่าเนาะ อย่างน้อยมันทำเป็นโครมไม่ได้ทำเป็นเหมือนพวก fan set หรือ team set
ถ้าราคามันเหลือสักแบบ ประมาณ Obsidian Hobby เงี้ยยังน่าเก็บโอ้โหเรทนี่
หมื่นกลางกลางหมื่นกลางเนาะ
สติกเกอร์ล้วนแล้วแบบราคานี้แบบไม่ไหวจริงเลย
โปโป
75
เซน
ทับ15
โอ้ทับ15
ทับ 15 ว่ะ
ลายเซ็นลายเซ็น
น่าจะตำหนิ
มีแต่สตาร์
ไม่คุ้นเลยว่ะลายเซ็นนี้
ไอซีไม่ใช่โคตร
พออินส์
บอกแล้วการันตี
พออินส์แต่ลูกนี้สวยนะ8/15พออินส์
อะไรนะเนี่ย
พออินส์เป็น combo
คอมโบกับไอ้ชื่ออะไรสักอย่าง ฟิลเลอร์ป่ะ
หาไม่เจอ
น่าจะฟิลเลอร์นะถ้าจำไม่ผิด
8/15
Jersey number ป่ะ หมดแล้วเหลือสองใบ
สามใบว่า
โฟอินกับแอนโทนี
7/35จำนาน
เสื้อมันทำได้
เอาเลยขึ้นหน่อยดิ
แข
W อีกแล้วเหรอ เวทบ่ายแล้วเหรอ
ไม่ใช่พี่อันนี้เหมือนลูนี่ไหม
ไม่น่าใช่แขนไม่ใช่
ไม่ใช่อยู่นี่นะ
ไม่ใช่อ่ะ
รูนี่
ฟิลเนเวล
นี่ไง
ฟิลเนวิลอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่
ไม่เห็นคุ้นเลย7/35
เมื่อกี้ของพี่จูริจังแล้วพออิน
ฟิลเนวิลมันไม่ค่อยเสร็จ ของยิงของพี่ต้องเหรอโอ้ยตำนานหงแดงยินดีด้วยครับพี่
ใช่ครับ ฟิลเนวิล
น่าจะ filler ฟิลอะ
ฟิลเลอร์หนึ่งครับ
ธนกฤษ
พี่ชนกฤษ
ยินดีด้วยครับ
เหลือกี่ใบพี่ทับ10ป่ะ เหลืออีกสองใบ
ข้างหลังส่วนในเป็นผ้า ไปเดียวละ
หลังสุดอะคือทับ10
หลังสุดน่าจะเป็นเบส
บางทีเป็นผ้าหรือถ้ามีนั่นนะไม่ใช่นะ
เส้นอีกแล้วเหรอ
เซนสี่เซนสี่ลบกระเป๋าไป
เออท่าเนี้ย
โอ้โหสวย
7/15เบอร์บาตอฟ
พี่แม็กวี
เดี๋ยวมันทำครับอยู่ดีมันก็คือโฟมแหละแต่ว่าอย่างน้อยมันทำแบบ
มันเป็นรูปในสนามด้วยป่ะพี่มันเลยแบบสวยแบบ เลือกรูปมาดีอ่ะ
ดูดิ
ยินดีนะครับ
ทับ10นี่เป็นเบสแล้ว
เปลี่ยนครับ
ปัจจุบันเนี่ยลายเนี่ย
เสร็จเร็ว
เท้าเอวคานาโชป่ะ
ไม่น่าชม
กันในโชว์เลยวะ
ไม่ใช่
แขนยาวมีไม่กี่คน
ฮอยลุนป่ะ
หัวทอง
หอยหลุด
ไปเดิน
แรสมุสฮอยลุน
ทับ 10สวยอย่าง
ก็
8/10
ไม่ใช่กันในโชว์
เกือบ jersey number
นักเตะนาโปลี
วัยรุ่นฟิลเลอร์หนึ่ง
ฟิลเลอร์สองไม่มีการเลย
<laughs> พี่ทรงเกียรติ วัยรุ่น อ๋ออ๋อถ้าสีแดงต้องเป็นทับห้าใช่ไหมสีดำทับ10
หมด จบ
16 นาที
เนี่ยนี่หมดให้ดู นี่นะทุกคนนะ กิจการมันสวยแค่ราคากล่องแพงมานะ ว่าไหม
ใช่ครับ
เห็นไหมหรือรีแคปให้จ้ะ
จริงมัน5 เซน20,000ยังโอเคอยู่นะแต่ อันนี้มัน
แพงเพราะว่าอะไรเพราะมันแรร์
เยอะไป ใช่ แรผลิตน้อย
ไหนดูสิครับ ทับ50ทับ35ทับ25ทับ15ทับ15โอเค เบสจ้ะมีทับ50วิลลี่ฮอยลุน8/10ครับ relic เป็นแกรี่เนวิล48/50ลายเซ็นจ้ะ เวสต์บราวน์39/50ครับฟิลเนวิล7/35เฮนริกราเซน7/25บาบาตอฟ7/15แล้วก็พออินส์8/15หมด จบ